สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในเวลาสบายๆของทุกท่านนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปัญญารชุนนะคะในรายการ Smart Life วัยเกษียณค่ะรายการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวสาระดีๆให้ผู้สูงวัยได้ฟังกันนะคะ ท่านผู้ฟังคะในปัจจุบันนี้นะคะ เราก็มักจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการหลอกลวงนะคะกลโกงต่างๆที่มากับ โทรศัพท์มือถือนะคะซึ่งปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือก็นับเป็นปัจจัยที่ห้าที่หกของเราแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็ต้องมีโทรศัพท์มือถือพกติดตัวกันเป็นประจำนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ในบางครั้งค่ะมันก็จะมีการหลอกลวงหรือกลโกง ที่มิจฉาชีพเนี่ยเอ่อใช้วิธีการหลอกลวงผ่านทางสื่ออื่นๆนะคะเช่นสื่อโซเชียลมีเดียนะคะหรือแม้กระทั่ง โทรทัศน์นะคะที่ผู้สูงอายุก็ชอบดูเป็นประจำนะคะก็คิดว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะที่ผู้สูงอายุนะคะหรือแม้กระทั่งท่านผู้ฟังนะคะที่ฟังอยู่ก็ เอ่อน่าจะให้ความสำคัญนะคะแล้วก็ ถ้าเอ่อเป็นไปได้ก็อยากให้มีข้อมูลนะคะให้ตระหนักถึงอันตรายต่างๆนะคะเพื่อเราจะได้ ระมัดระวังนะคะแล้วก็ป้องกันไม่ให้ถูกเหล่ามิจฉาชีพนะคะมาโกงหรือหลอกลวงเราได้นะคะหรือเอาข้อมูลส่วนตัวของเราไปทำในทางทุจริตนะคะ คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งก็คือว่า กลุ่มมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยที่มักจะชอบหลอกหรือกลโกงเนี่ยนะคะนอกจากจะ หลอกคนทำงานทั่วไปแล้วนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยก็พุ่งตรงมาที่ผู้สูงอายุนะคะโดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ท่านเกษียณอยู่ที่บ้านนะคะก็มักจะ ถูกหลอกลวงได้ง่ายนะคะเพราะว่าท่านอาจจะตามไม่ค่อยทันข่าวสารหรือเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะอาจจะไม่ค่อย ได้รับข้อมูลข่าวสารเตือนภัยหรือให้ระมัดระวังถึงกลโกงต่างๆนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งท่านอาจจะไม่ได้คิดว่าจะมีใครมาหลอกลวงท่านนะนะคะ ท่านก็คิดว่าท่านก็อยู่บ้านของท่านดีๆนะก็ไม่น่าจะมีภัยอันตรายใดๆนะคะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะเราอาจจะได้ฟังข่าวที่มีผู้สูงอายุนะคะถูกหลอกให้เสียเงินจากพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะคะ บางรายเนี่ยถึงขนาดหมดเนื้อหมดตัวกันไปเลยนะเงินเก็บต่างๆที่สู้อุตสาห์สะสมมาไว้ใช้เพื่อยามเกษียณนะคะ ก็สูญหายไปในพริบตาเลยนะคะที่ท่านผู้ฟังหลายๆท่านนะคะอาจจะเคยได้ยินข่าวกันมาบ้างนะคะวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะยกตัวอย่างนะคะเหตุการณ์ที่ ต้องเรียกว่าเกิดขึ้นจริงๆนะคะในบ้านเราเองนะคะเมื่อเร็วๆนี้เองนะคะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะคะยกตัวอย่างเหตุการณ์หนึ่งก็คือ เอ่อมีอาจารย์วัยเกษียณท่านหนึ่งนะคะ ก็อายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะคะท่านก็ถูกพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยแหละค่ะโทรมาหลอกลวงนะคะโดยวิธีการว่าเอ่อโทรมาบอกว่าท่านเนี่ยเอ่อพัวพันกับการโฆษณาชวนเชื่อนะคะ แล้วก็หลอกให้โอนเงินนะคะไปตรวจสอบอะไรต่างๆนานานะคะท่านก็สูญเสียเงินไปกว่า กว่าล้านนะคะล้านหกแสนเนี่ยประมาณนั้นนะคะโดยกลโกงที่พวกมิจฉาชีพเนี่ยใช้ก็คือก็จะมี คนร้ายเนี่ยค่ะโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์มือถือของผู้สูงอายุนะคะแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากกสทช.ก็คือเป็น เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของโทรคมนาคมการการสื่อสารเนี่ยนะคะแล้วก็ กล่าวหานะคะว่าผู้สูงอายุท่านนั้นเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการโฆษณาชวนเชื่อหรือหลอกลวงนะคะซึ่งผู้สูงอายุท่านนั้นก็ปฏิเสธไปนะคะแต่ท่านก็ด้วยความที่เป็นพลเมืองดีนะคะท่านก็ยินยอมให้ความร่วมมือนะคะเพราะว่าเข้าใจผิดนะคะคิดว่าเป็นเรื่องจริง ทีนี้ทางผู้ร้ายเนี่ย ก็บอกว่าให้ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนะคะแต่ท่านก็ปฏิเสธไปท่านบอกว่าท่านไม่สะดวกไปเพราะอยู่บ้านคนเดียวนะคะทีนี้พอหลังจากนั้นคนร้ายอีกคนหนึ่งนะคะก็อ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะโทรมาขอเบอร์บัญชีธนาคารนะคะเพื่อให้ผู้สูงอายุท่านนั้นยืนยันความบริสุทธิ์นะคะแล้วก็ให้โอนเงินมาให้เพื่อตรวจสอบภายในยี่สิบนาทีนะคะทีนี้ผู้สูงอายุท่านก็เชื่อนะคะหลังจากนั้นไม่นานก็ คนที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ยผู้ร้ายที่อ้างตัวเป็นตำรวจเนี่ยก็โทรมาบอกว่าเนี่ยมันจะต้องมีการตีหลักประกันอีกล้านกว่าบาทนะว่ามีทรัพย์สินอะไรอื่นอีกไหมนะคะ เอ่อทีนี้ถ้าผู้สูงอายุบอกว่ามีฉลากออมสินอยู่ล้านนึงนะคะก็สั่งให้ไปถอน นะคะไปถอนแล้วก็โอนเข้าบัญชีธนาคารกสิกรนะคะ ถอนมาล้านนึงเลยนะคะทีนี้พอถอนเสร็จหลังจากนั้นคุณลุงก็คือผู้ผู้สูงอายุรายนี้เธอก็ไม่สามารถที่จะติดต่อคนร้ายได้อีกแล้วก็มารู้ตัวอีกทีนึงก็คือ เสียไปแล้วเลยนะคะหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาทนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคะแล้วก็คือจำเป็นที่จะต้องรู้กลโกงต่างๆเพื่อระมัดระวังไว้นะคะ อีกอีกกรณีนึงนะคะก็คล้ายคลึงกันนะคะอันนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุเหมือนกัน ก็ประมาณว่ามีผู้ร้ายเนี่ยแหละค่ะแก๊งมิจฉาชีพเนี่ยก็โทรศัพท์เข้าไปนะคะเอ่อหาผู้สูงอายุนะคะแล้วก็อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคารแห่งหนึ่งนะคะแล้วก็ โทรมาบอกว่าโทรมา แจ้งข้อมูลเกี่ยวกับเบี้ยค่าครองชีพผู้สูงอายุนะคะซึ่งอันนี้เขาก็บอกว่าเป็นโครงการที่เป็นโครงการพิเศษจากรัฐบาลนะคะที่ยังไม่มีการประชาสัมพันธ์นะแล้วก็ ถ้าสมัครเข้าโครงการนี้เนี่ยก็จะได้รับเงินเพิ่มเติมอีกเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะโดยที่ก็หลอกให้ผู้สูงอายุท่านนั้นก็ลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์นะคะแล้วก็จะโอนเงินไปเข้าบัญชีนะคะที่ผู้สูงอายุได้เคยเปิดไว้นะคะทีนี้ก็คือที่ที่น่าเป็นห่วงและน่าเป็นกังวลก็คือว่าพวกมิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยมีข้อมูลประวัติของผู้สูงอายุถูกต้องครบถ้วนหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะคะที่อยู่หมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขบัญชีธนาคารเอาเป็นว่ารู้ทุกอย่างเลยนะคะซึ่งทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยก็เชื่อนะคะเพราะเพราะไม่คิดว่าจะมีใครรู้ข้อมูลนี้ก็คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริง นะคะแล้วก็ถูกหลอกให้ บอกรหัส เอ ที เอ็ม ไปนะคะทีนี้คือบังเอิญตอนที่โทรศัพท์เนี่ยลูกสาวของผู้สูงอายุท่านก็ สังเกตว่ามีเอ๊ะดูเหมือนผิดโทรศัพท์คุยกับใครคุณแม่โทรศัพท์คุยกับใครนะดูผิดปกตินะคะก็พอมาดูที่แมสเสจมือถือก็กลายเป็นว่า เอ่อ มีการเปลี่ยนโทรศัพท์เบอร์มือถือนะคะแล้วก็มีการโอนเงินออกไปแล้วนะคะประมาณหลายหมื่นบาททีเดียวนะคะก็ทำให้ คุณแม่ก็เสียเงินไปเป็นเหยื่อของ call center ไปอีกรายหนึ่งนะคะอันนี้เราก็คือเขาก็ไปแจ้งความนะคะแต่ที่สำคัญที่น่าแปลกใจก็คือว่า เดี๋ยวนี้อะค่ะแก๊งพวกแก๊งมิจฉาชีพต่างๆเนี่ยเขาสามารถที่จะไปเอาข้อมูลเรียกว่าเหมือนสำมะโนประชากรนะคะเป็นข้อมูลของประชาชนเนี่ยออกมาได้ยังไงนะคะซึ่งเป็นข้อมูลที่มันควรจะต้องเป็นข้อมูลลับของทางราชการนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เอ่อน่ากังวลพอสมควรนะคะว่าที่เราก็เคยเห็นกันนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบางรายหรือพวกแก๊งต่างๆเนี่ยไป เอ่อ ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐบาลเนี่ยนะเอา เอาข้อมูลของประชาชนออกมาเพื่อที่จะเอามาใช้ในการโกงนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่น่าเป็นกังวลมากหรือในบางกรณีค่ะก็มิจฉาชีพอ้างตัวเป็นตำรวจเลยนะคะบอกว่าเป็นเนี่ยเป็นตำรวจระดับสูงเลยเนี่ยโทรมาบอกว่า เอ่อมีส่วนผู้สูงอายุมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดนะคะถูกระงับบัญชีแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะก็ต้องให้ความร่วมมือกับตำรวจนะคะให้ คือหลอกลวงให้ผู้ผู้สูงอายุเนี่ยค่ะไปธนาคารไปปิดบัญชีธนาคารนะคะแล้วก็โอนเงินจากบัญชีธนาคารเดิมเนี่ยไปเปิดชื่อบัญชีธนาคารใหม่เอาเงินทุกบัญชีที่มีอยู่ไปฝากในบัญชีธนาคารใหม่นะคะเราไอ้เจ้าแก๊งเนี่ยค่ะก็ ไปไปเจอด้วยนะคะที่ธนาคารแล้วก็หลอกลวงให้กดหมายเลขบัตร เอ ที เอ็ม โน่นนี่นั่นนะคะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเอ่อ พอ ตัวเองฝากบัญชีธนาคารใหม่ไปกลับไปบ้านมาเช็คอีกทีนึง สองสาม ชั่วโมงผ่านไปคือเงินทั้งหมดที่ไปเปิดบัญชีใหม่ถูกถอนออกไปหมดแล้วนะคะอันนี้ก็เจอเป็นเป็นกรณีจริงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะหรือกระทรวงดิจิทัลหรือราชการเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ให้บริการโทรศัพท์เนี่ยเขามาเตือนกันนะคะเขาก็บอกว่าจริงๆต้องให้เอ่อให้เตือนสติของ เอ่อประชาชนด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วกลโกงที่พวกมิจฉาชีพเขามักจะมาโกงเนี่ยเขาก็จะสร้างสถานการณ์ให้ให้เหยื่อเนี่ยหรือหรือผู้สูญเสียเนี่ยนะคะเกิดความรู้สึกได้สามอย่างหลักๆเลยนะคะเขาบอกว่าอันแรกก็คือให้เกิดความกลัว นะคะอันที่สองคือให้ตกใจกับเหตุการณ์อะไรที่แบบฉุกเฉินเกิดขึ้นนะคะ หรืออีกทางอีกอีกทางนึงก็คือว่าการสร้างความน่าเชื่อถือเช่นโทรศัพท์มาจาก ตำรวจเป็นตำรวจเป็นเอ่อข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะเมื่อเหยื่อรู้สึกแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะแบบไม่ทันได้คิดนะคะไม่ทันได้ตั้งสติเลยนะคะแล้วก็ทำตามในสิ่งที่คนร้ายแนะนำให้ทำแล้วสุดท้ายก็สูญเสียเงินไปนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะท่านผู้ฟังว่า ไอ้ที่เอ่อ หลายๆคนถูกหลอกกันไปโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยนะคะมีรูปแบบอะไรบ้างนะคะที่เรามักจะถูกหลอกให้สูญเสียเงินนะคะหรือหรือเสียหายได้นะคะเรื่องแรกเลยก็คือ เราพบกันบ่อยมากค่ะก็คือการหลอกขายสินค้าทางออนไลน์นะคะจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะผู้สูงอายุนะคะก็ทุกๆวัยเลยนะคะก็ถูกหลอกให้ซื้อสินค้านะคะบางทีก็ผ่านทางสื่อต่างๆนะคะเช่น Facebook นะคะหรือ ไลน์ นะคะผ่านทาง เอ่อช่องทางที่ก็มีการส่งรูปขายของกันทางออนไลน์นะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยที่เรามักจะได้ยินกันก็คือว่าได้ของไม่ตรงปกนะคะนึกออกไหมคะก็คือว่าสั่งของอย่างนึงนะคะ เป็นรูปสวยงามดีพอมาส่งจริงเป็นอีกอย่างนึงนะคะหรือว่าคุณภาพไม่ได้เลยนะคะของมีตำหนิของหมดอายุนะคะของชำรุดอะไรอย่างเงี้ยนะบางที หนักกว่านั้นคือจ่ายเงินไปแล้วไม่ได้ของนะคะที่เออสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะชอบดูพวกสื่อโซเชียลมีเดียนะคะหรือแม้กระทั่งบางทีค่ะบางทีนั่งดูโทรทัศน์นะคะที่มันมีขายของนะคะอย่างทีวีช้อปปิ้งในช่องต่างๆอันนี้ก็ต้องอยากเตือนนะคะให้ผู้สูงอายุระวังให้มากๆนะคะคือก่อนที่จะตัดสินใจสั่งซื้อสินค้าอะไรค่ะคิดให้รอบคอบนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะเราต้องการสินค้าชนิดนี้ไหมนะคะแล้วราคามันสมเหตุสมผลไหมนะคะมันคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่านะคะก็ดูต้นตอของผู้จำหน่ายให้ดีเช็คกันนิดนึงนะคะ อีก อีกแนวอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือการอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่อย่างที่เมื่อกี้นี้เล่าให้ฟังนะคะเพื่อให้ให้ผู้เสียหายหรือผู้สูงอายุเนี่ยโอนเงินไว้ให้นะอันนี้พบได้บ่อยจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้างว่าโทรมาจากธนาคารนะคะหลอกว่าบัญชีถูกอายัดนะคะหรือเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะพวกนี้ก็จะสร้างสถานการณ์มาเลยนะคะว่าบางทีก็โทรมาเป็นเสียงอัตโนมัตินะคะคุณต้องระวังเลยนะคะถ้ามีโทรศัพท์เข้ามาเป็นเบอร์แปลกๆมีเสียงอัตโนมัติบอกว่าคุณเป็นหนี้ทางบัตรเครดิตกับทางธนาคารกดศูนย์เพื่อติดต่อพนักงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าไปสนใจนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะบางทีพวกนี้ค่ะหลอกให้ไปอย่างที่เมื่อกี้บอกค่ะไปโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะไปหลอกให้ฝากเงินถอนเงินทางตู้ เอ ที เอ็ม อันนี้ค่ะก็สูญเสียเงินไปเยอะแล้วนะคะบางคนค่ะอ้างว่าเป็นตำรวจนะคะเป็นปปงนะคะปราบปรามการฟอกเงินปปสปราบปรามสิ่งเสพติดนะคะก็อาจจะแบบมาอ้างว่าเราพัวพันกับยาเสพติดพัวพันในเรื่องของการฟอกเงินนะคะพวกนี้ก็ มักจะหลอกถามข้อมูลจากเหยื่อนะคะว่ามีบัญชีอะไรบ้างมีจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะแล้วก็หลอกให้โอนเงินนะคะอีกอันนึงที่เจอกันมากเลยก็คือว่าหลอกว่าโทรจากไปรษณีย์นะคะอันนี้คุณพ่อก่อนก็เจอมาเหมือนกันนะคะก็คือหลอกว่ามีพัสดุมาส่งมีพัสดุผิดกฎหมายนะคะ เอ่อ ก็จะมีเหมือนคล้ายๆโทรศัพท์อัตโนมัติเข้ามาเนี่ยแหละค่ะบอกว่าผู้ใช้บริการได้ส่ง เอ่อรับของผิดกฎหมายหรือมีพัสดุเข้ามาเนี่ยนะคะจะต้องมีเสียค่าดำเนินการในการไปจัดการเอาของออกเนี่ยนะคะเอ่อให้ติดต่อนะคะ เอ่อเหมือนกับว่าให้ติดต่อไปทางเบอร์นี้เบอร์นี้นะคะให้เอาเอกสารประจำตัวมานะคะอันนี้ก็ก็เจอกันบ่อยนะคะหรือบางทีมาหน้าบ้านเลยนะคะหลอกให้ลงลายมือชื่อเซ็นพัสดุนะคะที่เราไม่ได้สั่งเนี่ยปลอมเป็นเจ้าหน้าที่มาหลอกเอ่อรับของผิดกฎหมายแล้วก็อาจจะโดนต่อเนื่องไปก็มีนะคะ รูปแบบต่อไปที่เจอกันมากค่ะก็คือในเรื่องของการคืนเงินภาษีอันนี้ก็จะเจอกับคนที่ยังทำงานอยู่นะคะก็อ้างตัวเป็นเจ้าที่เจ้าหน้าที่สรรพากรละค่ะนะคะก็โทรมาหลอกว่าเนี่ยผู้เสียหายได้รับเงินคืนจาก เงินภาษีนะผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะคะก็หลอกให้ไปยืนยันสิทธิ์หน้าตู้ เอ ที เอ็ม นะให้กดรหัสโน่นนี่นั่นเผลอแป๊บเดียวเงินหายไปหมดแล้วนะคะจริงๆเรื่องนี้ก็เคยเจอมากับตัวนะคะก็คือจำได้ว่ามีคนโทรศัพท์เข้ามาที่โทรศัพท์มือถือเนี่ยแหละค่ะอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมสรรพากรนะคะบอกว่าเนี่ยมีเงินคืนภาษีโดยเฉพาะในช่วงแหมช่วงคืนภาษีกันเนี่ยนะคะก็จะมีการเอ่อช่วงที่ยื่นภาษีเนี่ยแหละค่ะก็จะมีการโทรศัพท์กันเยอะมากเลยนะคะแล้วก็คือเสียงคนที่พูดปลายทางเนี่ย พูดน่าดูน่าเชื่อถือมากนะคะก็คือเนี่ยมีเอ่อเงินคืนภาษีทีนี้เราจำได้ว่าตอนนั้นคือเฉลียวใจนึกขึ้นมาได้ว่าวันที่เขาโทรมาเนี่ยเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็เลยถามไปบอกว่าเออเดี๋ยวนี้เจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ยขยันจังเลยนะคะทำงานวันเสาร์อาทิตย์เราพอซักซักไซไล่เลียงกลับไปกลับมาวางหูไปเลยนะคะอันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องมีสตินิดนึงนะคะเวลาที่มีโทรศัพท์แปลกๆโทรเข้ามาแบบนี้นะคะหรืออีกบางกรณีค่ะโทรมาบอกว่าได้รับรางวัลใหญ่นะคะอันนี้มิจฉาชีพก็จะอ้างว่าตัวเองเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือองค์กรนะคะมีแจ้งข่าวดีนะคะว่าท่านได้เป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลของรางวัลมูลค่าสูงนะคะถ้าเราหลงเชื่อนะคะเขาก็จะหลอกให้โอนเงินโอนเงินคืนอ่าไปเป็นค่าภาษีหักณที่จ่ายนะโอนเงินมาส่วนหนึ่งก่อนแล้วก็สุดท้ายก็หายไปเลยนะคะอันนี้ก็จะเจอกันบ่อยเหมือนกันนะคะ หรือบางทีค่ะก็โทรศัพท์มาบอกว่าข้อมูลส่วนตัวของท่านเนี่ยนะคะเป็น ที่อยู่กับสถาบันการเงินเนี่ยได้สูญหายไปนะคะ ทีนี้มีการจ่ายเงินชดเชยก็จะอ้างเหตุการณ์นะคะเช่นเหตุการณ์น้ำท่วมเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่แบบจะจ่ายเงินให้ กับเหยื่อนะคะแล้วก็ขอข้อมูลนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวข้อมูลเลขบัตรประชาชนเลขบัญชีธนาคารบอกว่าจะโอนเงินมาให้อันนี้ก็สูญเสียกันไปเยอะนะคะหรืออีกเคสนึงค่ะเจอกันบ่อยเหมือนกันก็คือโอนเงินผิดนะคะอันนี้มีคนเตือนแล้วเตือนอีกนะคะก็คือมิจฉาชีพ มิจฉาชีพเขาก็จะอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะโทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายนะคะก็บอกว่าเนี่ยมีการโอนเงินสินเชื่อเข้าไปบัญชีของผู้เสียหายซึ่งทางผู้รับก็บอกว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นคนขอสินเชื่อนะคะแต่จริงๆก็มีเงินโอนจริงนะคะเพราะว่าเขารู้เบอร์เบอร์บัญชีของเหยื่อนะคะแล้วก็หลอกให้โอนเงินคืนนะคะทีนี้พอโอนเงินคืนก็ ก็ใช้ในระบบของการทำธุรกรรมเนี่ยค่ะคือก็เอาเงินออกไปทั้งบัญชีเลยนะคะหรือบางทีบอกว่า ก็มีบางคนค่ะโอโทรศัพท์มาบอกว่าพี่หนูโอนเงินผิดกดเลขบัญชีผิดเป็นของพี่พี่ช่วยโทรศัพท์เอ้ยพี่ช่วยโอนกลับมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เจอกันบ่อยเหมือนกันนะคะก็สูญเสียเงินกันไปเยอะนะคะ หรือถ้าในบางกรณีค่ะก็จะเป็นการให้ดอกเบี้ย เงินกู้ออนไลน์นะคะซึ่งอันเนี้ยสำหรับคนที่เจอก็อาจจะเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องการเงินนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าโทรศัพท์ไปขอกู้เงินนะคะตามพวกออนไลน์ต่างๆที่มันมีดอกเบี้ยสูงๆนะคะหรือไม่มี เอ่อเหมือนกับว่าไม่มีเกิดขึ้นจริงอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็พวกที่เจอมากก็คือพวกที่เป็นหนี้นอกระบบอันนี้ก็จะเจอการข่มขู่เยอะแยะเลยนะคะหรือแม้กระทั่งการหลอกให้ลงทุนในรูปแบบต่างๆนะคะโดยที่อาจจะอ้างให้ผลตอบแทนที่สูงมากเกินความเป็นจริงนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ผู้สูงอายุก็จะเจอกันบ่อยนะคะคือต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะถ้าไม่ใช่การซื้อเงินลงทุนจากธนาคารหรือสถาบันการเงินของรัฐบาลหรือของเอกชนที่น่าเชื่อถืออันนี้ก็ต้องคอยดูแลให้ดีนะคะโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเงินตราสมัยใหม่นะคะไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์คริปโตอะไรต่างๆซึ่งผู้สูงอายุอาจจะไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องนี้นะคะแล้วก็โดนหลอกให้ลงทุนไปแล้วก็สูญเงินไปก็เยอะนะคะอันนี้รวมไปถึงผู้สูงอายุที่มักจะถูกชักชวนให้เล่นแชร์นะคะโดยเฉพาะแชร์ลูกโซ่เนี่ยนะคะที่โอ้ยสูญเสียเงินกันไปนักต่อนักแล้วนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง อีกอันหนึ่งที่เจอกันบ่อยก็คือพนันออนไลน์โอ้โหอันนี้นี่ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นไหนนะคะที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะก็สูญเสียเงินไปเรื่องของการพนันออนไลน์นี่เยอะมากเลยนะคะแล้วก็ คือไม่ได้สูญเงินกันน้อยๆนะคะสูญเงินกันเป็นหลักหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเลยนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะในเรื่องของการพนันนี่ก็ไม่แนะนำเลยนะคะ หรือบางทีค่ะอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ก็จะหลอกให้หลอกให้หลงหลอกให้รักแล้วก็ลวงเอาทรัพย์สินไปนะคะอันนี้ก็เกิดขึ้น ในพวก พบมากในพวกเว็บไซต์หาคู่ทั้งต่างๆนะคะบางทีแบบคนโสดเหงาๆหรือคนสูงอายุอยู่คนเดียวนะคะเออไปสมัครเข้าเป็นเว็บไซต์หาคู่นะมีการเอ่อพบปะนัดหมายกันในกลุ่มสมาชิกนะคะแล้วก็บางทีเราไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขานะคะเราไม่รู้ว่าประวัติเป็นยังไงภูมิหลังเป็นยังไงนะคะพอเจอกันผิวเผินนะคะสัมพันธ์ชั่วคราวก็ถูกหลอกบางทีก็ถูกหลอกเอาเงินถูกหลอกแบล็กเมล์นะคะเอาเอารูปต่างๆไปโพสต์ไปหาเงินเอ่อหลอกลวงอันนี้ก็หมดตัวกันไปเยอะแล้วนะคะ นะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการ ปลอมพวกแชทไลน์นะคะพวก account ต่างๆที่อยู่ใน Facebook อย่างเงี้ยค่ะบางทีก็สร้าง Facebook ปลอมไลน์ปลอมขึ้นมานะคะสร้างความสัมพันธ์กันนะคะคุยกันไปคุยกันมาหลอกขอยืมเงินไปซะงั้นนะคะก็ก็เจอกันมาเยอะนะคะ นะคะหรือแม้กระทั่งอันนี้ก็เจอเยอะเหมือนกันก็คือพวกโฆษณาหลอกลวงให้ไปทำงานนะคะบางทีก่อนก็เห็นนะคะบางทีมันก็โผล่ขึ้นมาตาม Facebook ต่างๆนะคะก็คือหลอกให้ไปทำงานทำงานในต่างประเทศได้เงินเอ่อค่าตอบแทนเยอะมากเลยนะคะทีนี้คนหลงเชื่อไปบางทีก็ถูกล่อลวงไปอยู่ในต่างประเทศจริงๆนะคะแต่ไปโดนลักษณะของโดนขังไว้นะคะแล้วก็ใช้แรงงานเยี่ยงทาสอย่างเงี้ยก็ก็เจอกันมาเยอะนะคะ อีกกรณีนึงค่ะก็จะพบกันบ่อยซึ่งธนาคารเขาก็เตือนไว้มากเลยก็คือการยินยอมให้ผู้อื่นใช้บัญชีธนาคารนะคะซึ่งอันเนี้ย เอ่อเป็นความผิดนะคะที่เขาก็จะเตือนกันมานะคะเพราะว่าบางทีก็อาจจะเกิดกับคนที่มีรายได้น้อยนะคะหรือผู้สูงอายุที่อาจจะแบบเอ่อมีคนมาชวนนะคะบอกว่าช่วยเปิดบัญชีให้หน่อยเนี่ยมีค่าจ้าง สามร้อย ห้าร้อย พันหนึ่งนะคะเปิดบัญชีเสร็จแล้วก็จะเอาเบอร์บัญชีเนี่ยค่ะไปใช้ในทางทุจริตนะคะเช่นเอาไป ฟอกเงินเอาไปเลี่ยงภาษีนะคะอันนี้ก็เจ้าของบัญชีก็มีโทษเหมือนกันนะคะอันนี้ถ้าใครมาขอให้เปิดบัญชีธนาคารให้ก็อย่าไปหลงเชื่อนะคะ หรือบางทีค่ะโทรศัพท์มาในรูปของการขู่นะคะว่าจะตัดน้ำตัดไฟนะคะถ้าเกิดไม่โอนเงินมาจ่ายภายในวันนี้นะคะก็จะไม่มีไฟฟ้าไม่มีน้ำใช้อันนี้ถ้าเกิดผู้สูงอายุท่านไหนที่แบบมีคนติดต่อมาแบบนี้นะคะก็ฉุกคิดนิดนึงนะคะลองถามลูกๆหลานๆนะคะถ้าเกิดว่าลูกๆหลานๆเป็นคนจ่ายไฟไอ้จ่ายค่าไฟจ่ายค่าน้ำเนี่ยนะคะก็โทรศัพท์ไปเช็คนิดนึงว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่านะคะไม่งั้นเดี๋ยวจะโอนเงินไปเสียหายกันไปเยอะเลยนะคะ สิ่งที่ทางราชการเขาเตือนนะคะวิธีการสังเกตง่ายๆเนี่ยว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าอันแรกก็คือดูที่เบอร์โทรศัพท์ก่อนนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์ต่างประเทศนะคะท่านผู้ฟังอย่างเช่นเออขึ้นต้นด้วยบวกนะคะมีเลขบวกมาแปดสามศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์อันนี้เฉลียวใจไว้ได้เลยนะคะว่าเป็นเบอร์มิจฉาชีพนะคะหรือบางทีก็จะ เข้ามาในลักษณะของการขู่นะคะอย่างที่เราอธิบายไปแล้วนะคะอย่างเช่น บัญชีผิดกฎหมายอ้างว่าเป็นหน่วยงานของรัฐอ้างนู่นอ้างนี่นะคะคือข่มขู่ไว้ก่อนนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะก็คือวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือ เริ่มต้นจากการฟังอย่างมีสตินะคะก็คือไม่ว่าจะใครโทรศัพท์มาเนี่ยตั้งสตินิดนึงนะคะให้คิดไว้ก่อนเลยว่าเป็นมิจฉาชีพนะอันนี้ก็จะดีกว่านะคะนะคะแล้วก็อย่าไปต่อกรนะคะถ้าคือมิจฉาชีพมาข่มขู่มาอะไรหรือมาหลอกให้กลัวนะคะเราก็รู้แล้วก็อย่าไปต่อกรก็คือใครโทรเข้ามาก็วางหูใส่ไปเลยนะคะ นะเพราะพวกนี้บางทีก็จะมีกลโกงในการพูดชักชวนเยอะแยะมากมายนะคะถ้าเกิดว่ามีโทรศัพท์เข้ามานะคะอ้างว่า ขอข้อมูลส่วนตัวอะไรก็แล้วแล้วแต่เกี่ยวกับของผู้สูงอายุนะคะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางชื่อบ้านเลขที่โทรศัพท์หรือว่าบัญชีนะคะเบอร์บัญชีบัตรเลขบัตรประชาชนอย่างเงี้ยต้องไม่ให้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดว่ามีบอกว่ามีอ้างมาจากสถานสถาบันการเงินนะคะก็วางหูไปก่อนเลยค่ะแล้วติดต่อกลับไปที่สถาบันการเงินนั้นให้แน่ใจอีกทีหนึ่งว่ามีการติดต่อเข้ามาหรือเปล่านะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ถ้าใครบอกว่าเนี่ยอ้างให้ไปทำรายการที่ตู้ เอ ที เอ็ม หรือเอ่อธนาคารนี้ต้องปฏิเสธไว้เลยนะคะ แล้วถ้าเกิดมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วเราไม่มั่นใจจริงๆนะคะ ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกนะคะ แนะนำให้ขอหมายเลขติดต่อกลับเลยค่ะ ขอชื่อคนโทรมานะคะ ขอหมายเลขติดต่อกลับนะคะ แล้วก็วางหูไปเลยนะคะ แล้วก็ค่อยเช็คอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่ใจ คือต้องบอกว่าพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่มักจะพ่ายแพ้เราถ้าเรามีสตินะคะ ถ้าเราแบบไม่ต่อกรไม่ต่อบทสนทนานะคะ แล้วเราก็แค่ตัด เอ่อการสนทนานั้นไปเลย คือไม่ว่าจะเป็นการวางสายหรือว่าการขอเบอร์โทรกลับเนี่ย เขาก็จะไม่ตอแยกันแล้วแล้วนะคะ แต่ทีนี้แนะนำนิดนึงค่ะ ถ้าในกรณีที่เราเกิดพลาดพลั้งจริงๆนะคะ ตกเป็นเหยื่อของพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้เราควรจะต้องทำยังไงนะคะ ข้อแนะนำก็คือ เราก็ควรจะต้องรวบรวมหลักฐานต่างๆนะคะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้องในการทำธุรกรรมต่างๆนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเรื่องไหนที่เกี่ยวกับสถาบันการเงินนะคะ อย่างเช่นไปบอกรหัส เอ ที เอ็ม ไปบอกเบอร์บัตรเครดิตอะไรก็แล้วแต่รีบโทรศัพท์ไปถามไปหาสถาบันการเงินนั้นๆ เพื่ออันที่หนึ่งคือแจ้งระงับการโอนนะคะ ในทุกๆช่องทางนะคะ แล้วก็ให้ทางสถาบันการเงินนั้นๆเขารีบช่วยเหลือเราโดยด่วนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถระงับการโอนได้นะคะ ก็ให้รวบรวมหลักฐานเอกสารต่างๆนะคะ เราก็ไปแจ้งความเลยค่ะ กับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะคะ แล้วก็เอ่อเราก็ใช้เป็นหลักฐานในการไปติดต่อในกับธนาคารอีกทีหนึ่งนะคะ ในการที่ เราถูกหลอกในบางกรณีที่สถาบันการเงินเนี่ยเขาอาจจะเอ่อยอมรับหมายถึงว่าช่วยเหลือชดชดเชยให้ในกรณีที่บางทีมันอาจจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแก๊งหลอกลวงที่แบบหลอกลวงกันเยอะมาก อันนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะคะ ก็คือว่าเอ่อบางทีหลอกลวงก็เป็นไม่ใช่สิบคนเป็นร้อยคนเลยก็มีนะคะ อันนี้ก็ต้อง ให้ทางสถาบันการเงินเขาช่วยเหลือ แล้วก็อาจจะติดตามเอาเงินคืนมาได้นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแสต่างๆ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ก็อาจจะโทรไปแจ้งทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือทาง ดี เอส ไอ ก็ได้นะคะ เรื่องนี้ทางตำรวจเขาก็ฝากมานะคะ โดยเฉพาะผู้สูงอายุเนี่ยเขาก็เตือนมาเยอะเลยนะคะ ไม่ว่า เออไม่ใช่ว่าคือคิดว่าอยู่บ้านคนเดียวแล้วจะปลอดภัยนะ เพราะในปัจจุบันนี้มันเออพวกโจรเนี่ยหรือผู้มิจฉาชีพเนี่ยเข้ามาหาเราได้ในหลายๆช่องทางนะคะ หรือถ้าเกิดว่า ใครนะคะที่เอ่อมีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะคะ ก็ควรจะให้ความรู้กับผู้สูงอายุนะคะ ให้รู้เท่าทันแก๊งมิจฉาชีพเหล่านี้นะคะ ว่าเออมันมีการล่อลวงอะไรได้บ้างส่งข้อมูลให้ท่านดูนะคะแล้วก็ให้ท่าน ศึกษาเอาไว้นะคะ ถ้าท่านอยู่บ้านคนเดียวเนี่ย ถ้าเกิดมีโทรศัพท์เข้ามาที่อ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือหน่วยเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐก็ต้องย้ำนะคะ ว่าอย่าไปพูดไปคุยด้วยให้เขาติดต่อกับลูกหลานเลยนะคะ ไม่ต้องมาคุยกับเจ้ากับผู้สูงอายุที่บ้านนะคะ อันนี้ก็ เอ่อแนะนำว่าอย่าคุยด้วยเด็ดขาดนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทางเจ้าหน้าที่แนะนำอะค่ะก็คือเราจะต้องเก็บรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของเราไว้นะคะ ไม่บอกเบอร์โทรศัพท์ ไม่บอกเอ่อเบอร์เลขบัตรประชาชน ไม่บอกเบอร์บัญชีธนาคารให้กับคนข้างนอกเลย ไม่ว่าใครจะโทรมาขอก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ย้ำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ แล้วก็ฝากลูกหลานนะคะ คอยสอดส่องดูผู้สูงอายุด้วยนะคะ บางทีก็เอ่อ อย่างที่เมื่อกี้บอกค่ะ ซื้อของสั่งของอันนี้ก็โดนกันเยอะเหมือนกันนะคะ สั่งของโดยไม่จำเป็นสั่งของแล้วไม่ได้ของตามที่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สอดส่องดูแลท่านด้วยนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่เอ่อก่อยคุยมาก็อาจจะน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังหรือผู้สูงอายุนะคะ ที่เอาไปใช้ในการระมัดระวังนะคะ ไม่ให้ถูกมิจฉาชีพต่างๆนะคะ ก็มาโกงเราเข้ามาหลอกลวงหรือมาหลอกเงินเราให้เราสูญเสียเงินได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ เวลาหมดอีกแล้วค่ะนะคะ ครั้งหน้านะคะ จะคุยเรื่องอะไรนะคะ มาติดตามฟังกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามฟังรายการค่ะ สวัสดีค่ะ